สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Rider Krub ช่องสำหรับคนรัก สอง ล้อ สาม ล้อ และทุกล้อที่มีหัวใจเดียวกันกับความเร็วและอิสระในการเดินทาง ถ้าคุณเป็นสายขี่ที่ชอบความแตกต่าง ชอบสไตล์ที่ไม่เหมือนใครชอบพลังของเครื่องยนต์ที่ดุดัน แต่ก็ยังอยากได้ความมั่นคงและความปลอดภัยในการเดินทางแบบชิลๆวันนี้คุณมาถูกทางแล้วครับ เพราะเราจะพาคุณไปสัมผัสกับมอเตอร์ไซค์สามล้อรุ่นใหม่ล่าสุดจากค่าย Harley-Davidson นี่คือ สองพันยี่สิบห้า Harley Davidson Trike Glide ยานพาหนะที่ผสมผสานความหรูหราความทรงพลังและความสะดวกสบายเข้าไว้ด้วยกันอย่างลงตัว ก่อนอื่นเลยต้องขอบอกว่า Trike Glide ปี สองพันยี่สิบห้า นี้เป็นหนึ่งในโมเดลที่ได้รับการปรับปรุงใหม่จากรุ่นก่อนอย่างชัดเจน ไม่ใช่แค่เพียงแค่การเปลี่ยนแปลงรูปลักษณ์ภายนอกเท่านั้น แต่ยังรวมไปถึงการอัปเกรดเทคโนโลยี ความสามารถในการขับขี่และความสบายของผู้ขับและผู้โดยสาร ซึ่งทั้งหมดนี้ส่งผลให้ Trike Glide กลายเป็นหนึ่งในรุ่นท็อปที่น่าจับตามองมากที่สุดของปี Harley-Davidson Trike Glide นั้นเป็นรถสามล้อที่ถูกออกแบบมาเพื่อการเดินทางทางไกลเป็นหลัก จุดเด่นที่เห็นได้ชัดเจนก็คือรูปลักษณ์ที่ใหญ่โต ดุดันและเต็มไปด้วยอุปกรณ์อำนวยความสะดวก ไม่ว่าจะเป็นแฟริงหน้าแบบ batwing พร้อมกระจกบังลมสูงเบาะนั่งขนาดใหญ่ทั้งด้านคนขี่และคนซ้อน พร้อมพนักพิงแบบทัวร์พักและยังมีที่เก็บสัมภาระด้านหลังขนาดใหญ่ เหมาะอย่างยิ่งสำหรับคนที่ชอบท่องเที่ยวไปยังที่ไกลๆ โดยไม่ต้องกังวลเรื่องของพื้นที่จัดเก็บ สิ่งที่ทำให้ สองพันยี่สิบห้า Trike Glide โดดเด่นมากที่สุดคือเครื่องยนต์ Milwaukee เอท หนึ่งร้อยสิบสี่ ขนาด หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบแปด ซีซี ที่มีแรงบิดมหาศาลสามารถส่งแรงขับเคลื่อนออกมาได้อย่างต่อเนื่องและนุ่มนวล พร้อมเสียงคำรามอันเป็นเอกลักษณ์ของ Harley-Davidson ซึ่งทุกครั้งที่คุณบิดคันเร่งคุณจะสัมผัสได้ถึงพลังที่แฝงอยู่ภายใต้โครงเหล็กอันแข็งแกร่งของรถคันนี้ ในด้านของระบบการสะเทือน Trike Glide ปี สองพันยี่สิบห้า ได้รับการปรับปรุงให้ดีขึ้นกว่าเดิม โดยด้านหน้าจะเป็นโช้คแบบ Showa Dual Bending Valve ที่สามารถดูดซับแรงกระแทกได้อย่างยอดเยี่ยม ส่วนด้านหลังจะใช้ระบบกันสะเทือนแบบแอร์ที่สามารถปรับระดับได้ตามน้ำหนักและความต้องการของผู้ขับขี่ ซึ่งช่วยให้การขับขี่นุ่มนวลขึ้น แม้ในสภาพถนนที่ขรุขระ ด้านความปลอดภัยนั้น Harley-Davidson ก็ไม่ปล่อยปละละเลย Trike Glide ปี สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมกับระบบ Reflex Defensive Rider System หรือ อาร์ ดี อาร์ เอส ซึ่งเป็นชุดเทคโนโลยีช่วยเหลือผู้ขับขี่ที่ล้ำสมัย ประกอบไปด้วยระบบควบคุมการทรงตัวในโค้ง ระบบเบรก เอ บี เอส แบบเชื่อมโยง ระบบควบคุมแรงบิดขณะเข้าโค้ง ระบบป้องกันล้อหมุนฟรี และระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชันทุกระบบถูกพัฒนาเพื่อให้การขับขี่รถ สาม ล้อที่มีน้ำหนักมากอย่าง Trike Glide เป็นไปอย่างมั่นใจและปลอดภัยยิ่งขึ้น ถ้าพูดถึงเรื่องของดีไซน์แน่นอนว่า Harley-Davidson ยังคงเอกลักษณ์ความเท่ไว้ได้อย่างครบถ้วน ไม่ว่าจะเป็นไฟหน้าแบบ แอล อี ดี Signature Daymaker ที่ให้แสงสว่างคมชัดพร้อมไฟเลี้ยวแบบรวมเข้ากับแฟริงเพื่อความสวยงาม ไฟท้ายแบบ แอล อี ดี ที่โดดเด่นในเวลากลางคืน และล้ออัลลอยขนาดใหญ่ที่เสริมภาพลักษณ์ความแข็งแกร่งให้กับตัวรถอย่างลงตัว ระบบ Infotainment ภายในรถก็ถือว่าไม่น้อยหน้า Trike Glide มาพร้อมกับหน้าจอทัชสกรีนขนาด หกจุดห้า นิ้วแบบ Boombox จี ที เอส ที่รองรับการเชื่อมต่อทั้ง Bluetooth Apple CarPlay และยังมีระบบนำทางในตัวพร้อมลำโพงคู่หน้าที่ให้เสียงกระหึ่ม คุณสามารถเพลิดเพลินกับเสียงเพลงขณะเดินทางได้แบบไม่มีสะดุด รวมถึงยังสามารถควบคุมทุกอย่างได้ผ่านระบบสัมผัสหรือสวิตช์บนแฮนด์ Trike Glide ยังมาพร้อมกับฟีเจอร์อื่น ๆ ที่เสริมความสะดวกสบายเช่น Cruise Control ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติที่ช่วยให้การขับขี่ทางไกลเป็นเรื่องสบายยิ่งขึ้น เบาะนั่งปรับอุณหภูมิได้พอร์ต ยู เอส บี สำหรับชาร์จอุปกรณ์ต่าง ๆ รวมถึงกล้องมองหลังที่ช่วยให้การถอยรถขนาดใหญ่เป็นเรื่องง่ายและปลอดภัย พูดถึงเรื่องราคา Harley-Davidson Trike Glide ปี สองพันยี่สิบห้า มีราคาเปิดตัวในสหรัฐอเมริกาอยู่ที่ประมาณ สามหมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ดอลลาร์ หรือประมาณหนึ่งล้านสามแสนบาท แต่ถ้าหากนำเข้ามาในประเทศไทยพร้อมภาษีนำเข้าค่าขนส่งและค่าประกอบอุปกรณ์ต่างๆ ราคาขายจะอยู่ที่ประมาณสองล้านสองแสนถึงสองล้านสี่แสนบาทขึ้นอยู่กับศูนย์จำหน่ายและออปชันที่เลือก ซึ่งถือว่าไม่ถูกเลยครับแต่สำหรับสาวก Harley-Davidson แล้ว ราคาไม่ใช่อุปสรรคเมื่อแลกกับความภาคภูมิใจที่ได้ครอบครองรถสามล้อระดับพรีเมียมที่ไม่เหมือนใคร หลายคนอาจสงสัยว่าทำไมต้องเลือกรถสามล้อแบบ Trike Glide คำตอบง่ายๆเลยครับ เพราะมันให้ทั้งความมั่นคงและความสะดวกสบายในการเดินทาง รถสามล้อเหมาะอย่างยิ่งสำหรับคนที่อาจจะมีปัญหาเรื่องการทรงตัวเมื่อขับขี่รถสองล้อในระยะทางไกล หรือแม้กระทั่งผู้ขับขี่วัยเกษียณที่ยังมีใจรักในความเร็ว แต่ต้องการความปลอดภัยมากขึ้น Trike Glide ตอบโจทย์ตรงนี้ได้อย่างยอดเยี่ยม การดูแลรักษารถ Trike Glide ก็ไม่ยากอย่างที่คิดครับ เพราะ Harley-Davidson มีศูนย์บริการกระจายอยู่ทั่วประเทศไทย และยังมีอะไหล่แท้ให้เลือกใช้อย่างครบถ้วน นอกจากนี้ยังมีช่างผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางที่ผ่านการอบรมจากศูนย์ใหญ่ของ Harley-Davidson มาโดยตรงทำให้มั่นใจได้ว่ารถของคุณจะได้รับการดูแลเป็นอย่างดี อีกหนึ่งสิ่งที่ทำให้รถรุ่นนี้เป็นที่นิยมในหมู่นักเดินทางก็คือ ความสามารถในการบรรทุกสัมภาระด้วยกระเป๋าข้างขนาดใหญ่และกล่องหลังแบบทัวร์พักที่สามารถเปิดปิดได้อย่างสะดวก และยังมีระบบล็อกอัตโนมัติผ่านรีโมททำให้คุณสามารถพกของใช้ส่วนตัวไปได้ครบถ้วน ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าอุปกรณ์แคมป์หรือของใช้จำเป็นต่างๆ ท้ายที่สุดแล้ว สองพันยี่สิบห้า Harley-Davidson Trike Glide ไม่ใช่แค่ยานพาหนะ แต่เป็นสัญลักษณ์ของอิสรภาพและการเดินทางอย่างแท้จริง มันคือการผสมผสานระหว่างความสวยงาม ความทรงพลังและความปลอดภัยที่คุณสามารถสัมผัสได้ด้วยตัวเองบนท้องถนน ถ้าคุณกำลังมองหามอเตอร์ไซค์สามล้อที่ไม่เหมือนใคร ที่จะพาคุณออกเดินทางไปยังที่ไกลๆพร้อมความสะดวกสบายแบบจัดเต็ม Trike Glide คันนี้คือคำตอบครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Rider Krub ของเราด้วยนะครับ เพื่อที่คุณจะไม่พลาดข่าวสารรีวิว และเรื่องราวดีราวดีเกี่ยวกับโลกของรถจักรยานยนต์ทั้งในไทยและต่างประเทศ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ